วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับผมของการมาเล่นกล้ามเล่น weight training นะครับผม ที่สาธารณะนะครับ โรงเรียนของโค้ชแบงค์เองนะครับ เปิดด้วยท่าออกกำลังกายเล่นกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ ไม่ค่อยเห็นชัดอะแป๊บนึง เห็นชัดไหมโอเคครับผม เนี่ยส่วนที่พบเห็นกันอะที่เล่นผิดพลาดแล้วก็กล้ามอกไม่พัฒนา คือมาถึงแล้วก็ มาดันอย่างนี้เลย มาอย่างนี้เลย แล้วตอนเนี้ย ไหล่ห่อไม่ได้ล็อกสะบักนะครับ กล้ามเนื้อที่ได้ก็คือหัวไหล่แล้วก็แขนใหญ่นะครับ แต่กล้ามอกไม่พัฒนาครับ การเล่นที่ถูกต้องเนี่ยเล่นยังไง เราก็จะนั่งลงไป แล้วเราก็ ล็อกสะบักด้านหลังนะครับ ล็อกสะบักด้านหลังแล้วก็ แอนอกแล้วก็กดไหล่ลงนะครับผม จับเครื่องเล่นประมาณเท่ากับอกด้านบนของเรานะครับผม เราก็จะเล่นท่านี้ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งต่อเซตล็อกหน้าท้องไว้ด้วยนะ ครับ จังหวะเตรียมให้เราหายใจเข้า จังหวะดันให้เราใช้หลังและศอกให้ดัน อย่าลืมนะใช้หลังดันนะครับ ประมาณนี้ สะบักจะไม่หลุดนะ พยายามโฟกัสแล้วก็บีบที่หน้าอกด้วยนะครับผม เค้นที่หน้าอกด้วยจะโดนมากๆครับ ประมาณนี้ ด้านไว้ช้าๆประมาณห้าวิ ประมาณห้าเซตนะ เล่นกล้ามอก โอเค เราก็จะพักไม่เกินสามสิบวินะครับผม ไม่เกินสามสิบวิ แล้วตอนนี้เราก็จึงจะไปต่อนะครับ มาดูคลิปนี้ก็กล้ามอกพัฒนาแน่นอน นะครับผม อกบน จุดก่อต้นของอกบนก็อยู่ใกล้ๆกับไหปลาร้านะครับเพื่อนๆทุกคน ไปต่อเลย โอเค ประมาณนี้แหละทุกคน โอเคครับ